น้องสุดกว่าเดิมนะคะ วันจริงคือมีเต้นแรป เออแรปโยแรปโยกมาให้ด้วยนะ เต้นจนมือเจ็บเลยนะทุกคน นั่นคือเขาเปิดใจค่ะ เขา เขาเปิดใจแล้วก็พร้อมที่จะทำ มันทำให้เห็นถึงเฮ้ยมันมีไฟแสงสีเสียง มันมีความพร้อมหลาย ๆ อย่าง มันก็เลยทำให้เขาสนุกขึ้นเนาะ น้องญี่ปุ่นก็ทำได้ดีค่ะ ไม่คิดว่าน้องญี่ปุ่นจะกล้าเต้นนะทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ บารมีเพชรวิเชียรเขามืออาชีพค่ะ น้องกิ๊กอันนี้บอกหนูใช่ไหม บารมีเพชรวิเชียรเขามืออาชีพค่ะน้องกิ๊ก <laughs> พี่บอกหนูใช่ไหมพี่จันทา ขอบคุณค่ะ อี พี นี้น้องตั๊กกี้เต้นดีมากนะคะ ใครเป็น เอฟ ซี น้องตั๊กกี้มั้งคะ น้องน้ำตาลเสียงเพราะขอบคุณค่ะมีแผน งานหอประชุมหน้าสิงห์โคราชยังคะ อ่าเมื่อวันงานเราได้คุยกันแล้วค่ะงาน อี พี สี่นะ มีแผนแล้วแต่ว่ารอขอขอวันก่อนนะ อืมอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกค่ะรอก่อนนะแต่ภายในปีนี้แน่นอนค่ะ งานใหญ่ๆก็ขอให้หนูเว้นระยะการจัดเนาะเพราะว่ามันต้องทำการบ้านค่ะ มันต้องคิดงานมันต้องหลายๆอย่างเนาะไม่ใช่ว่าเดือนชนเดือนเราก็อยากทำนะ แต่ว่าเกรงใจหนึ่งเกรงใจลูกค้า เกรงใจ เอฟ ซี ด้วยจะมาติดๆกันตลอดมันก็ไม่ได้เนาะทุกคนค่ะ มันถี่เกินไปกับการที่เราจะต้องมาเออขายกลุ่มปิดเรียกขายกลุ่มปิดเอาไว้นานๆทีนะคะ แต่ก็ระบุไว้เลยว่า อ่า อี พี สี่มีแน่นอนในปีนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงจะแจ้งให้ทราบนะคะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เด็กๆได้ยินก็คงจะดีใจนะคะ ตักมาได้ยินก็คงจะดีใจนะ ฝากไปชื่นชมน้องด้วยนะคะ ฝากทุกคนนะคะ ให้ความเอ็นดูกับเด็กๆ ทีมงานเพชรวิเชียรเราด้วยนะ น้องๆก็ใหม่กับการทำงานตรงนี้เยอะมากๆนะคะ แล้วแต่ละ แต่ละงานแต่ละโจทย์นะคะ ไม่ใช่ง่ายเลยสำหรับเขาเนาะ กับการที่เขาเป็นศิลปินลิเกนะคะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ ทุกคนตั้งใจซ้อมใช่ค่ะสำคัญมากเลยคือการซ้อมค่ะทุกคนค่ะ อะไรที่เรารวบรัดตัดตอนให้มันเหลือเวลาให้มันที่กระชับขึ้นอ่ะ แล้วก็พยายามฝึกฝนแล้วก็ซ้อม มันต้องซ้อมค่ะ จะไม่เป็นต้นเลยตรงหน้างานมันก็ไม่ใช่เนาะเพราะเราก็ไม่ใช่มืออาชีพ การที่เขา มีคอนเสิร์ตมืออาชีพแท้ๆเขายังซ้อมเป็นเดือนๆนะ อันนี้เราก็ต้องขอบอกไว้เลยว่า มันเป็นงานที่เราแบบใหม่มากๆนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ด้วยนะ มีขึ้นอีกแน่นอนค่ะ อี พี สี่เรานะคะ แต่น่าจะเป็นภายในปีนี้อาจจะเป็นช่วงปลายๆหน่อยนะ ว้าวมากน้องตั๊กค่ะน้องอาร์ตขอบคุณค่ะ น้องกีขอบคุณค่ะ ตั๊กเก่งเลยขอบคุณค่ะ